จากระยะตรงนี้เราไม่แน่ใจว่ามัน ไม่กี่ร้อยนะครับตรงนี้จะเป็นทางลงฮะ เราก็คิดว่ามันน่าจะไปทางนี้แหละครับเพราะดูแล้ว เส้นทางมันลงนะไม่รู้ไปขึ้นตอนไหนเนี่ยนี่เพิ่งยังได้ไม่ถึงโลเลยมั้งเนี่ย ไม่จันครับผม เมื่อกี้จากจุดที่เราได้พักนะ ประมาณหนึ่งวิวจะประมาณนี้นะ มีความชื้นของพื้นดินเล็กน้อย อันนั้นมาจากบ้านห้วยปูลิงที่เดินทางนู้น <laughs> อย่าพึ่งนะ ไม่งั้นให้เขาเดินขึ้นไปก่อน <laughs> อันนี้มีใครเดินขึ้นมาอีกไหมครับ ไม่ได้นะใช้ฟิลธรรมชาติไม่ได้แล้ว ดนตรี05ครับ ยัดถ่ายเลยแต่เนี่ยแต่จริงนะจุดนี้เป็นจุดแลนด์มาร์กกันนะประมาณ2 โลกว่า2 โลนะ แต่เราเดินมาจากทางนู้นครับ จุดเดินขึ้นเขาเราเห็นป้ายลานกลางเต็นท์ครับผมก็ได้ตรงนี้น่าจะสักประมาณ100-200 เมตรว่ะ ไปไม่ถึง10 เมตรนะ
มันก็เหนื่อยแหละแต่มันทนได้อะ
ไม่อะไรไม่ขาไม่
ถ้าตะคริวกินอ่ะน่าจะอีกพักหนึ่งเลย เส้นมันกระตุกแล้วมันจะเดินขึ้นยากแล้วขึ้นไปประมาณกี่ นี่ครับผม ไหวเนี่ย ไหวอะ ด้านบนครับเนินหมาหอบ เพื่อที่ไปจุดลานกลางเต็นท์ครับผม เราก็อีกนิดเดียวก็จะถึงยอด จากทาง นั่นแหละครับ ยืนแล้วก็วิววิวเหมือนกันนะ เราก็คงเดินขึ้นไปข้างบนต่อเพื่อเตรียม นี่ฮะ ป้ายอยู่ตรงนี้ครับ เดินขึ้นมาได้นิดเดียว เอาคนละลูกเลยครับผม เนี่ย เราเดินมาจากตรงนี้นะ โอ้เดินมาเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูที่จุดกลางเต็นท์กันดีกว่า ที่ตกทางนี้ สบาย นอนชดเชยในสวนที่ไม่ค่อยได้นอน
เว้ยแต่เรา
เราจะมาถึงตรงนี้ครับผมเต็นท์ผมเต็นท์เดีย เต็นท์ตั้มอันนี้นะลานกลางเต็นท์ น่าจะไปไหนละเดินไกลเหลือเกิน